มีหลายคนนะเคยล้วงลูกนกเคยดักนกเคยลากไม้ตัดไม้มาร่วมงานโครงการกับเรา
ตอนนี้ทีมนกเงือกเนี่ยก็ผมขาวหมดแล้ว
นกตัวเมียติดตายคาโพรง
แทนที่ไปเจอตันๆเพื่อจะคว้านไปเจอรูว่างๆนั้นคือเพดานโพรงนกเงือก
ว่าใครที่มีรังนกเนี่ยให้มาแจ้งกับเรา โดยที่เราจะมีค่าตอบแทนให้
อย่างโพรงเนี้ยถ้ารอให้มันปิดรูเนี่ย พวกเราก็ตายก่อน
ถ้าเวลาซ่อมกรงแบบเนี้ยขึ้นแคร่ได้คนเดียวค่ะ
มีแต่คนยินดีทั้งนั้นเลยฮะไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายฮะ
ร่างที่กำลังไต่สูงขึ้นไปสู่เรือนยอดนี้คือคนซ่อมรังนกเงือก อาชีพที่ต้องเป็นหนึ่งเดียวกับธรรมชาติ มีเพียงเส้นเชือกที่รั้งชีวิตพวกเขาไว้จากแรงดึงดูดของโลก แขนขาที่ออกแรงสุดกำลังไม่เพียงแบกน้ำหนักของตัวเอง ยังมีอนาคตของนกเงือกรวมอยู่ด้วย ทำไมต้องเสี่ยงชีวิต ทำไมมนุษย์ต้องเข้าไปแทรกแซงธรรมชาติ มีคำถามมากมายสำหรับผู้คนที่แงนมองอยู่เบื้องล่าง คนซ่อมรังเพื่อนกสร้างป่า การซ่อมรังนกเงือกจะเริ่มต้นเมื่อลูกนกโผล่ออกจากรัง พ่อแม่นกจะพาลูกบินไกลออกไป เป็นช่วงเวลาที่บ้านหลังนี้จะถูกซ่อมแซมให้พร้อมใช้สำหรับฤดูกาลหน้า ภาพการทำงานของทีมซ่อมรังจากหลายพื้นที่ จะบอกเรื่องราวที่ซ่อนอยู่ในเงาไพร ภารกิจที่น้อยคนจะเคยเห็น ทีมห้วยขาแข้งกำลังเดินเท้าเข้าหาเป้าหมาย บริเวณป่าที่มีกระทิงชุกชุมที่สุดในประเทศไทย อยู่ในเขตหน่วยพิทักษ์อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่ที่ขย4คลองปลากั้ง
ผมจะเดินนำห้ามโพสต์ห้ามไลฟ์เด็ดขาด แล้วก็ไปซ่อมจุดแรกเนี่ยมันอยู่ใกล้กันแล้วก็ไปจุดที่2ก็ไปแคมป์พอแคมป์เสร็จวางแคมป์เสร็จแยกกันอีกวันนี้ผมตีไป5แต่ขึ้นเราก็ไม่ได้ถึงที่สุดอาจจะไม่ได้อาจจะได้แค่4ก็แล้วแต่แล้วพรุ่งนี้ค่อยว่ากันใหม่แล้วก็ อย่าหยาบคายในป่า
ทีมเขาใหญ่ประกอบด้วยนักวิจัย เจ้าหน้าที่อุทยานแห่งชาติเขาใหญ่และอาสาสมัคร เป็นการรวมทีมซ่อมรังครั้งแรกที่มีจำนวนคนทำงานมากที่สุด เส้นทางการเข้าถึงพื้นที่ซ่อมรังอยู่ในอาณาเขตของเขาร่ม บริเวณที่เรียกว่าคลองหินอ่อน มีระยะทางค่อนข้างไกลและเป็นการไต่ขึ้นที่สูง ต้องข้ามลำธารหลายแห่ง จำนวนโพรงที่ต้องซ่อมถึง 9 โพรง จึงต้องค้างแรมในป่าอย่างน้อย1คืน
คือนกเงือกเนี่ยวิวัฒนาการมาไม่ใช่เป็นนกที่เจาะโพรง ถ้าลองดูซากนกเงือกนะครับ จะเห็นว่าปากเนี่ย มันหนาเท่ากับเล็บเราเองอะ่ะเป็นไปไม่ได้เลยที่นกเงือกจะเจาะ โครงสร้างมันไม่ได้เกิดมาเพื่อที่จะเจาะต้นไม้ด้วยตัวเอง เป็น สัตว์หรือเป็นนกที่ใช้รังที่มีอยู่ในธรรมชาติอยู่แล้ว อย่างเช่น นกหัวขวาน เจาะรังโพรงรังไว้พอ 3-4 ปี 5 ปีมีขนาดใหญ่ขึ้น นกแก๊กเข้า เนื่องจากว่านกเงือกมันขนาดใหญ่นะครับเพราะฉะนั้นโพรงก็จะต้องประมาณ 40-50 เซนข้างใน เพราะฉะนั้นก็ลองต้องจินตนาการว่าไม้ที่เป็นบ้านของนกเงือกได้หนึ่งจะต้องมีขนาดใหญ่เป็นเม็ดขึ้นไป โพรงรัง ที่ใช้ได้นานที่สุดเนี่ยก็ไม่เกิน 10 ปีนะมันก็จะมีสาเหตุที่ทำให้นกใช้ไม่ได้อย่างเช่นพื้นโพรงทรุดลงไป ปากโพรงปิด มีน้ำไหลเข้าน้ำขัง เพราะนั้นก็เป็น จุดเริ่มต้นว่าทำไมเราต้องมีการซ่อมแซมโพรงรัง
ภารกิจของทีมห้วยขาแข้งในวันนี้ คือการปรับปรุงโพรงที่เกิดจากปัจจัยทางธรรมชาติ ให้เหมาะกับการใช้งานของนกเงือกภายในเวลาอันสั้น
คือ ไอ้โพรงนี้มันเราเห็นมานานแล้วว่ามันเป็นโพรงหมีกัดแต่เราเห็นโพรงนี้มา16 ปีแล้วซึ่งคิดว่ามันน่าข้างในมันน่าจะผุน่าจะได้ขนาดแล้วอย่างน้อยก็30 คูณ 30นกแก๊กใช้งานได้
ด้วยปากโพรงที่หมีกัดไว้มีขนาดใหญ่ และเนื้อเยื่อเจริญของต้นไม้ก็ปิดด้วยตัวเองช้ามาก แผ่นไม้จึงเป็นอาวุธลับของภารกิจนี้
เตรียมพร้อมเพราะว่าเราอ่านเกมแล้วมันต้องใช้ไม้เยอะอยู่ เตรียมไว้หาไว้ว่าต้นนี้ต้องใช้ไม้ขนาดไหนเท่าไหร่ แต่ก็ไม้ที่เตรียมไปก็เกือบไม่พอ
ลักษณะของนกกกกับนกกุกีเนี่ยเป็นนกขนาดใหญ่ เพราะนั้นก็ต้องการผู้สร้างโพรงรังธรรมชาติต่างกันไปอย่างเช่นที่เร็วที่สุดก็คือหมีมีโพรงเล็กๆอยู่เห็นผึ้งเข้าทำรังหมีอยากกินผึ้งหมีเปิดปากโพรง เปิดปากโพรงใหญ่ นะครับกุ้ยเข้าไปข้างในก็ ใหญ่ขึ้น มันใหญ่เกินไปก็ใช้เวลาสัก6 เดือนปีหนึ่งเนื้อไม้ก็จะเริ่มสมานปากโพรงก็จะแคบขึ้นจนกระทั่งเหมาะสมที่นกเงือกจะใช้ได้หมีนี่จะเป็น เพื่อนแท้ของนกเงือก ตัวสำคัญที่สุดก็คือ เขาเรียกว่าเชื้อราที่จะเข้าไปทำลายเนื้อไม้ในโพรงในต้นไม้เราจะพบว่ายางเสียน กับ ว่าเขาเรียกว่าเขาเนี่ยนะครับสองชนิดเนี่ยรวมๆแล้วเนี่ยคิดเป็น 50% ของชนิดต้นไม้ที่นกเงือกใช้นั่นหมายความว่าไม้สองชนิดเนี่ย มันมีเชื้อราที่ช่วยในการย่อยสลาย โพรงทำให้เกิดโพรงได้ดี
เมื่อโพรงในธรรมชาติหายาก การแข่งแย่งจึงเป็นสิ่งที่ไม่อาจเลี่ยง พ่อนกกรามช้างแสดงความสนใจโพรงของนกเงือกสีน้ำตาลคอขาว เมื่อร่างกายไม่พร้อมที่จะปะทะ เจ้าของบ้านจำต้องจากไป โพรงรังนี้เมื่อหลายปีก่อนมีนกเงือกกรามช้างเป็นเจ้าของ แต่ 2-3 ปีที่ผ่านมา โพรงนี้กลายเป็นของครอบครัวนกกก เจ้าของเดิมแวะมาดูบ้าง แต่ด้วยขนาดที่เล็กกว่าจึงไม่อาจแย่งชิง ในบางพื้นที่นกเงือกจึงต้องเสี่ยงเพื่อความอยู่รอด บริเวณรอบเทือกเขาบูโด นกเงือกลงมาหาโพรงในสวนยางของชาวบ้าน โพรงนี้อยู่บนต้นสตอ มีนกเงือกหัวแรดลงมาใช้โพรงทุกปี เป็นการปรับตัวของนกเงือกเมื่อโพรงรังบนเขามีจำนวนไม่เพียงพอ เกือบ2 ชั่วโมงกว่าทีมเขาใหญ่จะมาถึงจุดหมายแรก ขณะที่ทีมบูโดกำลังจะขึ้นสำรวจโพรงบนต้นทุเรียน
เก็บก่อนเก็บก่อน เอา พร้อม ดูสายให้ด้วยนะ
การปีนขึ้นที่สูงด้วยความปลอดภัยต้องเริ่มต้นด้วยการยิงเอ็นเส้นแรกไปยังกิ่งที่อยู่เหนือโพรงขึ้นไป
พร้อมยัง พร้อมแล้วไป โอ้ติดเลยวะ
ก้าวแรกมักจะยุ่งยากเสมอ แต่เพื่อความปลอดภัยกิ่งที่รับน้ำหนักผู้ปีนต้องแข็งแรงพอและอยู่ในตำแหน่งที่ถูกต้องเพื่อความสะดวกในการทำงาน
เช็ค พร้อม เช็ค เช็ค พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อม ไป โอ้ติดอะไรวะ โอ้ ได้ รอเองสุดๆเช็ค พร้อมไหม พร้อมไหม พร้อม ไป
เมื่อเอ็นอยู่ในตำแหน่งที่ต้องการแล้ว เอ็นก็จะดึงเชือกเส้นแรกที่รับน้ำหนักได้มากกว่าขึ้นไป และเชือกเส้นแรกก็จะดึงเชือกเส้นหลักสำหรับใช้ปีน ชีวิตของคนซ่อมรังขึ้นอยู่กับเชือกเส้นนี้นี่เอง ผู้ที่ไต่สูงขึ้นไป อาจดูเหมือนฮีโร่บนเส้นเชือก แต่ทีมที่อยู่เบื้องล่างคือหัวใจของภารกิจ ต้องช่วยดึงเชือกเพื่อบังคับทิศทางการปีน คอยส่งอุปกรณ์ที่จำเป็น บันทึกข้อมูลของโพรงและขุดดินส่งขึ้นไปเมื่อต้องปรับระดับพื้นโพรง ทีมภาคพื้นดินต้องคอยสนับสนุนตลอดเวลา ขณะที่ลุงหมีทีมห้วยขาแข้งกำลังไต่ขึ้นไปยังไม่ถึงตำแหน่งโพรง นกเงือกกรามช้างคู่หนึ่งบินเฉียดเข้ามาใกล้ โชคดีที่โพรงนี้อยู่ในเส้นทางการบินของนกนักปลูกป่า หมายความว่าหลังจากปรับปรุงโพรงแล้วมีโอกาสจะได้รับความสนใจ ทีมซ่อมรังจากเทือกเขาบูโดในอดีตนั้นเคยมองนกเงือกเป็นเพียงสินค้า การล้วงลูกนกเงือกไปขายคือวิถีชีวิตของชุมชนที่สร้างรายได้ทุกปี
มีหลายคนนะ มีหลายคนที่แบบเคยล้วงลูกนกเคยดักนกเคยลากไม้ตัดไม้มาร่วมงานโครงการกับเรา แบคนนั้นนะเขาขึ้นเขาไม่ไหวเขาแก่เงี้ยเขาก็ยกให้ดอฮะล้วงต่อช่วงนั้นดอฮะก็ล้วงไปสักพักก็โครงการเข้ามา ว่าใครที่มีรังนกเนี่ยให้มันแจ้งกับเราโดยที่เราจะมีค่าตอบแทนให้แล้วก็ ให้ก็เก็บข้อมูลให้เรามีแต่คนยินดีทั้งนั้นเลยฮะไม่มีใครอยากทำผิดกฎหมายฮะ ทุกคนอยากทำงานสุจริตหมดครับ อย่างเช่นไปเฝ้ารังนกเนี่ยถึงเงินจะไม่มากจริงแต่มันสบายใจภูมิใจด้วยใช่ไหมฮะไม่ต้องหลบหลบซ่อนๆไม่ต้องไปแอบอยู่ใช่ไหมฮะ ทีนี้เขาก็ทำเป็นอาชีพไปเลย คือถ้าไม่ฟุ่มเฟือยฟุ้งเฟ้อนะเขาอยู่ได้เราทำงานร่วมกับชาวบ้านมาเป็น30 ปีนะค่าแรงเราก็ไม่ใช่มากมาย
ปัญหาพื้นโพรงทรุดต้องใช้ดินถมเพื่อปรับระดับพื้นโพรง ปากโพรงที่กว้างเกินไปต้องหาวิธีทำให้แคบลง แคบพอที่นกเงือกจะปิดโพรงได้ด้วยตัวเอง แต่ที่น่ากังวลที่สุดคือปากโพรงที่แคบเกินไป
หรือปากโพรงแคบเคยมีเคสแบบ นกตัวเมียติดตายคาโพรงเลย ตอนเข้าไปเข้าได้ แต่ว่ามันอยู่นานใช่ไหมอยู่เดือน2 เดือนเงี้ย เนื้อไม้มันอาจจะงอกขึ้นมาปิด เจอตัวนกแบบ ติดคาอยู่ที่ปากโพรง และปีนขึ้นไปดูก็เจอ ลูกนกฟักแล้ว อยู่ในโพรงด้วย ตายดิ
การสกัดปากโพรงให้กว้างขึ้น ต้องเผื่อว่าเมื่อแม่นกขังตัวเองไว้ข้างใน เวลาผ่านไปเนื้อเยื่อเจริญตรงปากโพรงโตขึ้น จะไม่บีบแคบจนแม่นกและลูกออกจากโพรงไม่ได้
ปากโพรงเนี่ยเราไปจัดการแล้วก็คือมันแคบนิดนึงก็เปิดความกว้างของมันให้ได้12แต่ปรากฏว่ามาดูด้านหลังปากโพรงเหนือเพดานขึ้นไปตรงข้ามกับปากโพรงเนาะมันมีรูนกหัวขวานมาเจาะไว้มันก็จะทำรังหรือมารังนอนหรืออะไรแล้วแต่เจาะปั๊บเอ้า แทนที่ไปเจอตันๆเพื่อจะคว้านไปเจอรูว่างๆนั้นคือเพดานโพรงนกเงือกมันก็ไปเจาะอีกรูหนึ่งปรากฏว่าทะลุหมดมันก็ไม่ใช้ทีนี้ทำให้โพรงอย่างเงี้ยมันเป็นโพรงที่มีปัญหา น้ำสาดเข้าได้อะไรได้ก็แล้วแต่เราก็ใช้การทำหาอะไรไปอุดวิธีง่ายที่สุดก็คือปั้นดินเหนียว ให้เป็นก้อนแล้วอุดเข้าไปอันนี้เราแก้ปัญหาเฉพาะหน้าแต่ถ้านกหัวขวานใช้ได้ แล้วไม่ทะลุจนถึงรังนกเงือกเราจะไม่ยุ่ง
อย่างโพรงเนี้ยถ้ารอให้มันปิดเองอ่ะผมว่าอีกสัก 30-40 ปีพอจะปิดเพราะว่ายาวเม็ดนิดๆกว้างขนาดนั้นเนี่ยอีกยาวนานมากซึ่งพวกเราตายก่อน
ปากโพรงเหลือ กว้าง 12 ยาว 20
โอเคนะ วิธีการที่จะ ทำให้โพรงที่ไม่สมบูรณ์แต่เราคิดว่าเงือกสามารถใช้งานได้ภายในวันเดียว
แม้สภาพโพรงที่ปรับปรุงแล้วจะดูไม่สวยงาม แต่เพียงพอที่จะให้นกเงือกใช้งานได้ ตอนนี้สิ่งที่ทำได้ก็คือรอและเฝ้าสังเกตเมื่อถึงฤดูทำรัง
เป็นรังนกกกเบอร์100ค่ะ ต้นทุเรียน ง่ายค่ะ ก็คือแค่ถมดินกับปิดปากโพรงค่ะ ไม่ต้องเจาะ
ปากโพรงมันกว้างเกิน มันแหงนด้วยแต่ว่าไอ้ที่แหงนนั่นเราตัดออกไปแล้วทีนี้ก็เหลือปิดข้างบน มันยาวเกิน
ถ้าเวลาซ่อมโพรงแบบนี้ขึ้นแค่ได้คนเดียวค่ะ ไม่เหมือนการที่เราติดตั้งโพรงเทียมถ้าเราติดตั้งโพรงเทียมก็จะใช้คนสองคนค่ะ
หลายๆคนลูกชาวบ้านที่ทำงานกับเราเนี่ยหนึ่งนูริฮันก็คือหนึ่งในนั้นที่เข้ามาทำเพราะว่า เขาเคยเป็นเด็กค่ายไงค่ายเยาวชนอนุรักษ์นกเงือกเทือกเขาบูโดเมื่อก่อนเราจะทำค่ายทุกๆปี
การซ่อมรังนกเงือกเกิดขึ้นในป่าเมืองไทยเป็นแห่งแรกของโลก นูรีฮันจึงเป็นผู้หญิงไทยคนแรกที่ทำอาชีพนี้ แม้เธอจะเป็นลูกสาวของอดีตคนล้วงลูกนก แต่วันนี้เธอและพ่อกลายเป็นความหวังของนกเงือก การเปลี่ยนชาวบ้านจากผู้ล่าให้กลายมาเป็นทีมคนซ่อมรังแห่งเทือกเขาบูโดเป็นการแก้ปัญหาและอนุรักษ์นกเงือกในคราวเดียว นูรีฮันยังเป็นโซ่ข้อกลาง ช่วยลดช่องว่างของวัฒนธรรมและภาษาระหว่างนักวิจัยกับคนในพื้นที่ได้เป็นอย่างดี
คอยรวบรวมข้อมูลของชาวบ้านที่นกเข้ารังนกออกจากรังอะไรเงี้ย หรือว่าใครเจอรังก็ถ้าผมไม่อยู่ก็มาแจ้งนูริฮันนูริฮันก็จะมาบอก
2 วันกับ 1 คืนของทีมเขาใหญ่กับภารกิจซ่อมรังนกเงือกจำนวน 9 โพรง แม้จะไม่ได้ตามเป้าแต่ทุกคนพยายามทำให้ได้มากที่สุด รังสุดท้ายของภารกิจเสร็จทันก่อนที่ตะวันจะลับฟ้า ทีมตกลงกันว่าจะไม่ค้างต่ออีกคืน นั่นหมายความว่าทุกคนจะต้องถอนตัวออกจากพื้นที่ในความมืด ทีมไม่ได้เดินย้อนกลับทางเดิม เพื่อย่นระยะทางจึงเดินตัดตรงเข้าหาน้ำตกเหวสุวัต ต้องข้ามน้ำหลายหน เคลื่อนตัวได้ช้า บวกกับความหิว ทำให้รู้สึกว่าจุดหมายปลายทางอยู่ไกลออกไป
เราจะพบว่าในปัจจุบันเนี่ย นกที่ใช้โพรงธรรมชาติกับนกที่ใช้ที่เราซ่อมเนี่ย 50-50 นั่นหมายความว่าถ้าปีนี้ในพื้นที่ที่เราวิจัยอยู่เนี่ย มีนกสำเร็จประมาณ100คู่ นั่นหมายความว่าครึ่งหนึ่งเนี่ยเป็นนกที่ได้มาจากการจัดการโพรงรัง
2 ปีผ่านไปหลังการปรับปรุงโพรงรัง ถือว่าเป็นช่วงเวลาที่สั้นมากที่ความฝันของคนซ่อมรังกลายเป็นความจริง แม้จะยังไม่เห็นตัวชัดเจนแต่ความเคลื่อนไหวภายในโพรงและของเสียที่ถูกขับถ่ายออกมา บอกเล่าการมีอยู่ของสิ่งมีชีวิต เป็นความสำเร็จแบบทันตาเห็น ตลอด 30 ปีที่นักวิจัยใช้ข้อมูลเพื่อการเพิ่มประชากรนกเงือก โดยหวังว่านกเงือกเหล่านั้นจะไปช่วยปลูกป่า คนซ่อมรังเพื่อนกสร้างป่าอาจเป็นคำตอบของคำถามที่ว่า ทำไมมนุษย์ต้องแทรกแซงธรรมชาติ แล้วคนซ่อมรังได้อะไรตอบแทน
ก็ภูมิใจตัวเองว่า นกมันเข้าอ่ะ ในหนึ่งวันผมห้อยอยู่ตรงนั้นและอีกหนึ่งวัน นกมาห้อยอยู่ตรงนี้ ภูมิใจตัวเอง
ความภาคภูมิใจ คำตอบง่ายๆและจริงใจที่สุด คือค่าตอบแทนที่เป็นนามธรรมซึ่งได้หล่อเลี้ยงจิตวิญญาณนั้นให้อบอุ่น เพราะทุกอาชีพที่ทำเพื่อผู้อื่น จะมีความสุขเจือปนเสมอ นั่นคือทุกก้าวที่พวกเขาไต่สูงขึ้นไป เขาได้พาหัวใจตนเองให้สูงตามไปด้วย
หลังจากที่เสือมันหายไปจากป่าเขาใหญ่เนี่ย สัตว์กินพืชคือกระทิงมันมากขึ้นพอเดินผ่านทุ่งหญ้าโอ้โหตาแดงเต็มทุ่งเลยกูนี่คือเอาชีวิตมาเสี่ยงเลยนะ
ถ้าจะตามนกเงือกเนี่ย ให้ไปนั่งเฝ้าที่ต้นไทร
บินไปกลับทางเดิม เราก็ตามไปเรื่อยๆ นกไปหยุดตามจนกว่าจะเจอรังมัน มันจะไปทางนั้นล่ะ
มันก็ยากนะ
หมายความว่าปีนั้นผลไม้ดี การรวมฝูงยังคงยาวนานจนถึงต้นพฤศจิกา
เขารู้เลยนะว่าเอ้ยเสียงนกปิดปากโพรงนี่หว่าอย่างเงี้ยเขาเดินหาเดินอะไรเงี้ย
ผมขึ้นไปหาบนที่สูง เห็นนกเงือกปากย่นบินมาเข้าออกตรงพุ่มไม้เดิมเดี๋ยวบินเข้าออกอีกแล้ว เราก็เล็งแล้วเอ้ยมันบินไปหาผลไม้ทางนู้นไปหาผลไม้ทางนู้นแต่เวลาบินมาทำไมต้องลงที่พุ่มนี้ตลอดแน่ แสดงว่ามีรัง
ห่างกันเนี่ย ได้กลิ่นปากเลยแหละเนี่ยห่างกันแค่นี้แหละอ่อนประสบการณ์
ผมมักจะเดินป่าคนเดียวผมบอกที่บ้านไว้แล้วถ้า เลยเวลาที่ผมกลับบ้านเนี่ยตายผมตาย